กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหมู่เพื่อนเบอร์สุขสุขคนอ่าพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องทางฝั่งลาวและกระต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้กาอ่าตุเดนกาอยู่ทางพี่แดอยู่ทางบ้านหน้าบ่าวของน้องเต้าเนาะหรือว่าน้องมะนาวอ่ามาหาน้องมะนาวเพิ่นเนาะเดยกาอันนี้กาเป็นค่อยคำย้ำแรงพี่น้องเลยเนาะกาป้าโตบรรยากาศนั่นแหลนะเนาะ ดูเลยสวาสดีแล้วสมุูรณ์เนอะดูดีโอดยสบายดีบ่เนี่ยเพิ่งเป็นยังไงนี่ยก็ยังงงอยู่เพิ่งะวันน้องแบบเมื่อยหลายคนมาถ่ายหลายน้องเมื่อยน้องบอกหูว่าลอน้องไปแล้เนาะเร็วเลยตีเากับบูฮูแต่ว่าตามหลักๆคือทั้งสสกุลมันโทหากว่าอยากให้น้องคลอนเนาะพอยาตัวนี้หัน วันนี้โมว่วเนี่ยคอยกับผ้าพรนไปเอาอย่าิตัวนึงเพันใบกับเักดยาก็ได้ทั่วคุยกับเพื่อนเพื่อนก็ว่าอยากให้พักผ่อนคือการก็จะเข้ากับชีวะตอนไหนเนาะเพราะว่านองยุทธภูมเพิ่นมาแล้วกับทั้งเพื่อนกับบอการนะแบบบอก้ารปฏิเสธมีแต่ชิให้บอสาบุญกับสาวกึมแด้กำกับแบบนี้เนาะโยมได้คอยได้แต่หมูชิวะเขาเดียร์ยันหมูสั่งยูร์เลยก็คือเป็นคน หมูฮักหมูแพงอยู่อย่ายหมูสีสร้างยอดะเรืองเห็นแด้เอาไปเชีองไว้บ่โ่ยันยันมาเห็นแบบว่าเจ้าเอาไปเชีองกันน้องมะนาวเลยเดี๋ยเอาไปเชีองไว้บ่เดี๋ยวมาเอาเอาน้องมะนาวไปท่ายคลิปนั่นแต่ละมือจักว่าน้องมะนาวชิพรคลายไปจักสมุนรดนี่เห็นแรงอ่ะดิเนี่ยมูน้องในคลิปโมเบิ่งในคลิปในยังรถเล่ยเล่ยกันดิอ๋ออีบาาน้องเด้เป็นยังคือแรงไล่กันแบบนี้เอาไปอยู่งานรองพุ่งมื่งเศร้านี่เป็นกะโทรมาว่ามาช่วยกันเนี่ว่า รอบชองรอบสามผูเช่าเนี่ยผู้ใดว่าเนยมาชอยเน่นาบ่าวบ่ไอ้อาวเนอะนาบ่าวเพิ่นเนาะเอาเพิ่นยื้อก่อนเอาเอาเจ้าเพิ่นก่อนเนาะสับสอาซาบุนนี่เอิญเอาแต่ว่าเอิญน้องเต้านี่เอิ้นาบ่าวนาบ่าวนราเป็นน้องเลพิ่นพนี้นี่สาบุนคิดว่าเขาสิแก่น้าได้หาทางออกให้น้องไปตามที่ว่าแก่นี่หมอเพิ่นแนะน้าวันไดนคือเกี่ยวกับหมอนี่เขาก็ได้พาไปทุกหม่องเนาะอันนี้แก่ แกให้เพื่อนพักผ่อนเนาะแกพักผ่อนดีกว่าแกตัวนี้แหละแกพักผ่อนนี่ว่าแกไม่แต่ว่าขอทางไอ้อนน่ะสายทีมงานยูทูปเพิ่อนเนว่าอปไอ้แบบผ่อนเบาหน่อยนึงเนาะแบบว่าแกบอกได้ว่าปฏิเสธว่าห้ามเนาะแกทายได้กะมานนนะมาเยี่ยมมาอย่างเป็นเวลาดีกว่าโดยแกทายได้เป็นเวลาแต่ว่าเขากะแกบอกได้ว่าปฏิเสธเราบู้หายมาทายแต่ทายได้่แกตามที่แพทย์หมอเพิ่นแนะน้ำกะระวังกินยาเกี่ยวกับตัวนี้หัน ะว่าผู้พักพ่อนี่ชี้ให้ไทยและบบประสาทเครียดกว่าเก่าคนน่ะเพราะว่ามันอยากนอนเนี่พื้นนะเป็นไงว่าเฮาเฮากินยาดีไข่เนาะกินยาดีไข่กินยาพี่ๆลงไปยาดีวัดนี่เฮาอยากนอนนี่แม่เอิ้นเป็นหนึ่งเข่าเริ่อว่าไปหงุนงิดหน่ยหงุดหงิดได้ยังง่ายแล้วเนาะเฮ็ดแบบประสดมายังไปแล้วบาดนี้กะสิประมาณนั้นเพิ่นนหมอเพิ่อนนายนาก็ต้องเข้าใจน้องนําเนาะโดยเฮาก็ตามที่หมอเพิ่นแนะนําแต่ว่าทางอันญาติพี่น้องเพน่กบ่กล้าเว้าได้เนาะบ่กล้าบอก หลายๆคนที่มาหาเพิ่นกับโบก้าเว้าเนาะแต่ทั้งอาแม่น้องเก้าเพิ่นกับเป็นคนแบบนั้นเพิ่นกับโบก้าเว้าพิ่นอะกับเอาไปฟูเอาเป็นเอื้อยกับเอาเท้าสิเว้าไปกับยันมุมว้าคือกันโดยพอใจเนาะเข้าใจเข้าใจแต่อันนี้เพิ่นบอกข่อยเมื่อวานนี้เพิ่นเพิอยากกินปลาเน้นตำหุ่งบ่ครับตำหุ่งเพิ่นอะตำหุ่งชื่อไม่ไข่อยนี่เรื่องอื่นเพิ่นอะแต่ว่าข่อยไปเรียกข่อยได้ดอกบนมือขับมาขัจังข่อยจังเอามาให้เพิ่น คิดว่าเพื่นคือจีไดาภักพรเบิ่งคีปลดมวยช่ยอะไรเล่นไยังแค่นี่ว่าใช่เยาะเราคือยังงัวม่เชิงอะไรกันเนาะาวบ้านว่านเท่าคืองัวนี่มันไรกันบุญบุแกับโบเมนเนยแบบนั้นเนาะเวลาสีภักพรกัแเทบสีโบมี แมนชาวบุญชาวกับชาวกือมีคือชิบอย่อ่ะเบิ่งแบบนี้ลากันด้วกันดองมันก็ลายเนาะมันนี้ดองลายดีตัวกานสาวดูของป้าแต่ขอบป้าบ่ได้เพราะว่าเพิ่นไอเบ้ารถ แกนาเครื่องสมาร์ตแม่เครื่องสมาร์ตมาดันขึ้นเจ้าบ่าวเจ้าบ่าเป็นกระปุกนี่วันนี้กะกำลังสะออกเมื่อเนาะด้ยกำลังสูงเขาก็เห็นคือเจ้าเี่กเออเลยก็เลยมาเบิ้งกะทั้งอากะโทรหาแล้วก็ทั้งพ่อกะโทรหาเพร่อบ่กพี่น้องในแผนมาเลยต้องกันมากเลยรักษาซอยกันแต่ทั้งเฮากับมาบ่ได้เมื่อเช้านี้็เลยมาคกเนาะคเวียมากี้ด่ะ เล่นได้สวดเลยเมื่อกี้นี่เล่นนี่บ่นนะคอยคอยพักเท้าคยคอยย่างน้าหลังคอยนั่งพอยว่าก็ข่าวแต่เพิ่งทั้งงานอาหันย่างตามแต่เราไ้เล่นอะไรคือมือเสาร์นี้เไปห้อนเฮือนนานนายย่างสะอินนะอ่านอากาไปห้อนนากะ เพิ่นทั้งอ่าชวนมากกับมาก็เพิ่นน่ะคือว่าเล่นไรบ่เล่นไล่ยังหัวใหญงพี่เองได้โอ้เพิ่นเพิ่นมาถามนะไม่ถามไม่เล่นไปแล้วกับง่วงเบื้องนั้นาเ้าสิเหาสิตามสี่ไร่นามเลยแบบง่ายๆก็าบ่ขอโทษแบบคือเห็ดเอานะเห็ดเอาคือหยอกเนาะมึงคืออะไรเห็ดอีดีคือแบบเบื้องนึ่งเห็ดคือแบบว่าแต่มาหู้อยู่แม่คือว่าถามว่าอันเป็นยังคือคือเล่น ลองอยากให้เจ้าไหลเบิ่งหัวเจ้าไปประมาณทำนองว่าเฮาสิท่านบ่ขนาดแต่ว่าสมบุรห่วยคล้ายคแบบเด็กน้อยห่วยเด็กน้อยหยอกกันนะเด็กน้อยไล่หยอกกันเนี่ยแต่ว่าสมบุรบ่ไรกินนี่แต่ว่าทางทางทีมงานยูทูบเบอร์มือเวรนนี่ไล่อยู่แล้วแรงเนไะพอคนตกใจได้ตกใจได้ยันน้องไปทุกที่แต่ว่าทางเฮานี่มันชินแล้วมันหูเลยเนาะชินแล้วเพอเมื่อไหร่เธอหนีเธอเดียวมันไล่เธอเดียวม้วนคนละไล่น้ำแาบนี้ เเเนนนน้้ิูาะแต่ว่าทางเฮานี่มันหลายเสื่อเร็วนะโดด่งซ่านก็เอาไปเห็นเห็นโดด่งซ่านเห็นดยว่าโอ้ตอนนั้นตอนที่มาขอโทษตอนข่อยยังไม่ได้เห็นยูทูบนี่ปลาไล่ขี่รถจักไปตามว่าน้อยนี่อันวายรถโดนลมอยู่ท่าห่อประจ๊าข่อยนะตามเพื่อนน่ดนี้เอาท่าหอตกี้มันไม่ได้คือของมือนี่นนี่นี่เนาะนี่ทางลำบากเลยทางลำบาก กี้ไก่เคียนขี์รถจักแน่เนาะขี่ขี่โบแคลงเขากัเนาะยังโมทันจะเก่งวันไหนรถจักรคือว่าได้ทางโบดีอีกก็เขากัาบป็นก็ร่างใจช่วยกันให้เลยเนาะน่ากะัะบ,บุญเลยกะม่แต่เตบิ่งน้องไปเรื่อยๆอยยใช่แหละวันไหนก็อะ,ะไรกะเบิ่งน้ำกันทั้งเอฟซีพูดบอกว่าโรคตัวนี้ให้เอาใจให้พี่น้องอยู่รอบๆข้างเอาใจจักสิเอาใจได้สำเร็จนะเพราะว่าเฮากะบ่แม่นว่าสิมีเวลามานั่งเผานั่งเบาเบาคนแรก ขนาดลูกเข่าก็าขอโทษลูกเขาอยู่เพื่อนเขายังมีเวลาเลาบิ่งขนาดน่ะมีเวลาอยู่นําดูดไปกลางคืนมแม่นั่นแหละเบียยมันบี้ยส,สมุญบันเนาะต้องเข้าใจคือสมบุญ <c oughs> บ่อคือว่าเอากึ่มบ่อคือทุกขั้บ่อสิเข้ากันไปตื่นซามะฮะกับไปทไทยทีมันลาอยากคืออยากให้ไอทีมงานด้วว่าเนี่ยโมเมนทีมงานนะให้พี่น้องด้วยว่าลุงป้าอาเอื้อน้องเด็ด แปลว่าเพิ่นไอยากได้ยงางใก้ซื้ออยากอยากกินย่กงไก่ซื้อบางทีมันกะนั่กระเป๋าห่อได้เนาะมันกะบบมีจะชบายว่าจะตนโดยเนาะชิมรไปหัข้าวนี่แหละนี่ก็คือคือแล้วนี่นองคนละอยากกินนั่นป้าว่ะอยากกินปลาครัปกป๋ากรากับป๋หุปากรป๋ากากระปก้ะบ่มีระากเะิ๋ากระป๋าากัะซื้อเองชอกเะากะป๋้ะากากนกะปากะนะากะป๋ากรจกะป๋กาการะะระ เขากายชื่อมาให้ถูกมือกันอยากกินงัวปิ้นเในตุ๊กงมันจะแบบนี้เด้นะเพื่มันจะแบบนี้แหละช่วยให้กินนะเพื่อนช่วงตอน้องก็ยังได้นั่นคำมันเกินแห้งเขากะไหวคือกันคือแบบเกี่ยวกับแบบน้ำสุบน้ำหวานดั้มขวดน้ำใดในก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เนาะอ่ะอะไรกราเป็น่างกายให้กันเดี๋ยวเอาปลาเข้าไปให้เพื่อนก่อน อปลาครับบังหุงเนาะเอากรสีออกเมือมันก็คำแน่เลยกข่าใจสมบุนณลายกวาใจสมบุรนยาได้เพลนอยากนอนเอากระิให้น้ำอันระบอกับบ้าเพลนก็ได้ดรอกเนาะด้วยด้วยดยสบายดีปลาปตุเดินเจ้าชงเลเอาอีกแล้วเนาะเพื่อนพ่ถเสือข่อยไม่ได้กินดินได้นี่นะนั่งาะทำใจเนาะไปลากไปเข้านี้มงนึกว่าน่นนินกะบํงหง หุงเพิ ang, uh, mm, ่มบ่หนิหุงเตาดตามเดมาดมตัต้งแซ่บเนาะเข้าไปย่างเขากอนจะเมนเข้าไปก่อนเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยนาะเมื่อวานนี่เป็นแบบเป็นยาดพี่น้องติมตามันญาสบายดีเจ้าตำแน้บ่หนอตไม่ตําม่ม่ื่ตบ่สบายดีโดยเนาะเ้เเมื่อย

อย่างก็ยังเจ้าชิกได้กินชื่อปลามาให้เจ้าอยากนะได้ค่ัต้มต้มโออย่าต้มต้มสดน้ะเนาะต้มสดจำหุงน้ำบ่หุงนี่คือทีแม่ทำเป็นชุกหุงฮุงเพิ่มแน่หุงเพิ่มแล้วขึ้นมาเอามาตัมแบบว่าเพิ่มเอามะตัก็กินได้อยู่พอดีคนมากินได้ค่ัพอดีคักเนาะแม่นาพอดีคักคือย่าติีข้าวมาให้เด้อะมาให้กึมนะ มอกเราพายพิมพ์ยาตีกมาบมาให้่งเจ็บหัวบอยจ็บหัวอะไรข้อกี่เหวมอันจะตีติดนี่เมื่อยบ่อยากนอนบ่สั่งบ่อยากสิพักก่อนชุ่มไม่สิเมื่อก่อนนี่บออันจะมาจะเมื่อยจะบอกเราเด้อเอาไปเมื่อยไปไลยตอนทีกขมับกับชิดข้อนี่เมื่อยเจ็บข้อมื่อยบอทายห้องกระยาสียุดก่อนลก็บอกรอทลำบากมีแหงอยากใหงทายจังทายทำเมื่อยจะบอกเราเด้ออาเแล้วบ่นัก แรงนิได้แรงอยู่แ่ปวดบ้าั่งสานะแม่มานอนพี่บ่มานีแม่มานอนน้ำบ่โอ้มาดีนอนเ็แม่แม่่อานนพูันินตัวโเน่าพูแม่ตนไ่งัวคนนั้นงวร่านั่งเล่ดึสาวสาว โตใหญ่ยี่บ่อปลาโตปลายโตปลายไปตัวโตปลายบ่โตกับหนึ่งขีดโตกับหนึ่งขีดแน่นแน่นแล้วโปได้ไปวางมาทางนี้นไงมาเมื่อขึ้นรถอะไรเมื่อนี่แต่ว่าเมื่ออื่นเศร้าหน่อยชิเม่นเหาะเดี๋มวดินอกมันมาดิ่นเยอะเออเดี๋ยวสีพามาดิ่นน้ำเดาะแล้วมาบอกเห็นอยู่นี่อยู่เพื่อนอยู่เพื่อนเนาะอดูว่าจยังไง ไม่เมื่อยด้วยเมื่อยเนาะทำมาไอมาจะเวิ่งไอมาจะสวรัสดเดี๋ยวมาซื้อแวซื้อเมืได้เช้านาะมื่อื่นมืออื่นอื่นได้ปะช้ามื่อื่นได้มื่อื่นได้คูนของน้ำคูนของน้ำกาได้เสาแล้วกาถามไม่โค้งไม่ดิไม่นะไม่โค้งไม่ไม่ลำคาเด็ดไอกระดินบล็อกอ่าแล้วก็ท่อแล้วก็ท่อท่อดิน แด้ก uh co ับปูนควรเ่มได้บ๊วขุดก่อนหน่อยไ้กับปูนขุดก่อนบ่เ่อย่าขุดก่อนบ่เลยนี่ง่าขุดก่อนขุดก่อนมันก็สิเกะกะาอ้ชื่อขุดแหลกอเนาะไม่ไม่ขุดเลยไม่นขุดแหลกเขาจังเฮ็ดเลยบาดเดียวเลยเอาเอาถอลงเลยเนาะแมนเอาถอลงแต่ถมมันจะทำขี้ดมันโมได้ยิ่งยิ่งพื้นที่เจ้ากับมันหอมนี่แต่ขดดินกนมานลายมันชีเกะกะนี่หมองตาเจ้าหยางเลยชีลายแต่เศาแล้วยังเก๊ก้าแหวงเลยเนาะแต่เาศร้ายังไม่ได้จ้า คลุเนาะได้แน่นอนแขกแดงของน้าแห้งเนาะแขกแดงของน้าเนาะเพราะกระยากให้เจ้าได้ไว้ที่กันเพราะเพิ่งจาหากะส่งมาอีกเป็นเสาเนาะค่อยไปแล้วเห็นยังก็ค่อยไปบุปปับบาดเดียวเพรได้หลายเวียกง่้ยกระไรจักลงสวรรค์นเนย่ยกลับมาพี่มาตะแคงอีกนเนาะตะแคงอีกแล้วก็ซื้อปลามาให้เจ้ามึงใจได้เด้ยเอยยันกว่ทัททน ยำหบดท่านเลเขากินเบิดได้แบเนี um ่ยเขากินเบิดเบิดแล้วเขากเฮือนเจ้านะเบิดแล้วเขากับเบิดเขากับเบิดเขากเบิดบม่ได้ที่หน้าปีนดำดือไปนะครัชอบเดียวดำชอบไปดูได้แล้วให้ชอบเดียวเจ้าก็ดำบ่ดำหน้าปีนี้จะให้ชอบเดียวดำใกล้ชิดแล้วห้ชอบเดียวมีนาหัดบูมีก็ถ่ายเอ็ดเนาะบูมีก็ถ่ายมานไม่รวยเป็นห้องไม่ได้พญานาคยู่ไป็นรวเป็นห้องไม่ได้พญานาคยู่อีก มันบราณอยู่เนาะนั่งส่องจ้าบมันมันลัน่ว่าจลาง้นะนั่งขวใยญ่าาหวยดิโอ้ห่วยงใหญ่คนละฟาวยเนาะคนลาาวยกับนาข่อยนี่เห็นกันเม่นแล้วเราไปหาน่อไม่ตลอดได้ตอนนั้นเนาะไหาดุคืออย่างนี้ถ้าหวยลุงพี่แล้วะหามาขครเนาะเออทั้งลุงทั้งทังคนละาพี่ก็มีเนาะแม่นออแม่ถ้าเดียวกัมีได้นาพี่แม่กับนาขววนานาไผ แต่คนาเนาะแมนผ่านผัวกันได้คื้ผ่านมาพีปอบไรยืนอลอได้้องเนอ้เคนอได้มาโนอะมเทาองนะเราคือหมออไ่เน่ทำไมเสนงโดมาคุณเนาะผ่นมาได้ผ่นมาได้ผ่นมาถึงไรผ่นมาพีปอบไรวะ แรัฟันดิซือเนาะฟันซือเบื้งนางลายเห้ยบบ่ได้ฟันอมมีดได้จ้ะอาเลยเฮนบ่เบื้องนางเคยเข้าเบื้องนางพีลายเลยคืดได้เบื้องนางพีลมือปเบื้งนางช่องเจ็ดลายได้ดังเงินดังช่องเจ็ดตอนเช้าวันสารันอาทิตย์นค่อยจนฟันเหาะ เอหาะเป็นอได้า้บ้านแม่นนางอีช่างก็สังทบสังท้องนะทุกเหงาปลาอม่ยังนะปลอ้พันว่าไอนี่เกิดมันเหาะได้เหาะใครยกันวังอปลาเจ้าบอกขี่มองหมอไทยเปนเราญา่อนยาติมาญาาฝัน่าไทยเลยแม่ไ้ง่นีงนนีเอาเาหูจักกันหูจักกันดิหมู่กันหูกันหูจักกันหมอกันนจว่าแน่กันไปเติบโตเปรียกคนละแนวคนละ แต่วราุดทยก็ได้กลับมาเห็นกันคือเกาเห็นกันคือเกาขากินเบอกินบแล้วเขากินเบแล้วเขากินเบ็ดแล้วเนาะเนอะเไม่ไ้ขอตายคนเนาะเขาเปลือกเบิ่ด้เปลือกนะแล้วเขาเปลือกบมมี่แล้วเขาเปลือกบมมี่เราไทยไปซีเขาเปลือกมีอยู่มีอยู่หรอเขาเปลือกเขาเปลือกนะชามชอบชวแมชอปแต่วมี่เราทำไปซีแคมชอบเปนชิกุมปิน

ฮะสำหรับคลิปนี้กาตุเดนกัสิคอลาพี่น้องน้องเพียงซัมนี่น้อพี่น้องเนาะน้องเพิ่นกาเมื่อยเบิดมือพี่น้องเลยหากกินยาแล้วกาง่วงเนยน้ำในก็ยังบ่ทันได้อาบอาบน้ำอาบน้ำในแล้วก็ก็คือสีพักพ่อนเนาะอ่าบ่อยากรบกวนน้องเพิ่นหลายปันใดเนาะมื้อนี้ก็คือพี่น้องเห็นในคลิปเลยพี่น้องเลยแล่นเบิดมือวะจ้ะอ่าทางสบุนิ่นกาได้บอกรายละเอียดนาเป็นหยังเป็นหยังเนาะก็ เนาะพี่น้องเนาะเป็นห่วงเพื่อนช่วยกันเนาะอ่าอันนี้กาฝากเป็นกําลังใจให้น้องมะนาวหรือว่าน้องเต้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นจังใดจังใดกาฝากพี่ฝากน้องติดตามอ่าอาการเพิ่นไปเรื่อยๆเยนาะพี่นอนะ้องเนาะกาบ่ฮู้ว่าอันนั้นจังใดเพราะว่าอาการของเพิ่นกนะบ่ได้พักพนคือคือว่าเนาะพี่น้องเนาะอ่าเบิ่งน้ากันนั่นแหละ ตามพี่ตามน้องเห็นเนาะ,ะสำหรับคลิปนี้กบที่เดินกะขอลาพี่ลาน้องไว้เพียงซ้ำนี้เนาะโอกาสหน้าพบกันไหมสำหรับคลิปนี้กะสบายดี